กลับมาแล้ว กลับมาอีกครั้งเพราะความ เออ ดิด ลบดิดแล้วมันหายต้องไปแก้อีกแล้ว สู้ชีวิตจริงๆถ้าไม่ติดต้องโลนะ ทิ้งทุกอย่างเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีค่ะอีกครั้ง เออเข้าแบบละ ยังไม่ได้เข้าห้องเลยอะแต่นะ ผม คือแบบ เข้าไอ้นี่ก่อนเอออยากจะร้องไห้อะ ดิตอนนี้คือจากตอนแรกที่ผมเข้าเป็นในแอปแต่ตอนนี้เอ้ยเป็นเป็นแอปแหละแต่ตอนเนี้ยคือผมเข้าเป็นในเว็บแทนนะเพราะว่าแอปผมโหลดไม่ได้เดี๋ยวผมต้องไปแก้หลังจากไลน์นี้จบเออเฮ้ย เฮ้ยเหนื่อยเลยเหนื่อยมากเหนื่อยและท้อท้อและเหนื่อย เดี๋ยวผมต้องมีปัญหากับไอ้นี่อีกแน่เลยเนี่ย โอ้ยอีหมวดก็บักเก่งด้วย โอ้อันนี้ก็ค้างเก่งเหมือนกัน คนผมจะรอดไหม ไปเปิดในนั้นแล้วมันกิน CPU มากเลยอะ หายไปจงลงไป เอ้ยผมรู้สึกไม่โอเคเลย จะทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ เสียงอะไรยังไม่ได้เข้าเลยมันมีเสียงด้วย เดี๋ยวนะ ทุกคนบอกว่าผมแย่แล้ววะเดี๋ยววันนี้ผมจะแบบว่าบิดดีไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้วดีไหมอะ เราจะสู้ชีวิตไปด้วยกัน โอเคหายค้างละ มานะ พอเข้าห้องแล้วโคตรค้างเลยครับพี่น้อง โอ้ย แย่ว่ะ แย่ว่ะรู้สึกแย่ ไอ้นารู้สึกแย่ไอ้นารู้สึกอยากจะบิดวันนี้อยากบิดมากเลยอะ บิดดีไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ยทุกคนทำไงดีแล้วผมจะบิดจริงๆแล้วนะ จะบิดไปนั่งแก้ปัญหาแล้วนะ ผมอยากจะร้องไห้อะเกิดอะไรขึ้น โหอุตส่าห์ทำชุดมา เฮ้ย คงต้องไม่ stream แล้วก็ไปเล่นเฉยๆ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่ายังไงดี หรือเราจะสู้ชีวิตก่อน ลองเดินก่อน เข้าไปทางไหนกันก็ไม่รู้เนี่ยลองเดินแถวนี้ก่อน เดินนะลื่นลื่นละ โอเค โอเค ดูท่าแล้วคนดูจะไม่ลื่นนะ งั้นเอางี้นะ <laughs> ผมขอไม่ stream นะในวันนี้ แล้วเดี๋ยว ไป stream วัน ก็ถ้าพรุ่งนี้แก้ปัญหาเสร็จก็จะมา stream นะ แต่ถ้าแก้ปัญหาไม่เสร็จก็ อาจจะหายไปยาวๆนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่น่าจะแก้ปัญหาเสร็จ ทันแหละ งั้น ไปเจอกันใหม่นะผมว่าไม่น่าโอเคแล้วล่ะกับการทำแบบนี้ ถ้าใครอยู่ในนี้แล้วอยากช่วยแก้ปัญหา พิมพ์บอกได้นะคือผมต้องการมาก แต่ผมก็จะหาใน YouTube อีกที ถ้าบ๊ายบายครับไปเจอกันพรุ่งนี้ถ้าแก้ปัญหาเสร็จ ทัน โคตรแซด ขอโทษนะครับขอโทษที่ ต้องบิดกันอย่างนี้แต่มันไม่ได้จริงๆอ่ะ